ครับผม Akangee ครับ ในกรณีครับที่เราครับทำประกันรถยนต์เอาไว้ครับ แล้วครับขับไปต่างประเทศครับ เช่นประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาวเนี่ยครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับ ประกันเขาคุ้มครองหรือไม่ครับ ในส่วนของ การขับขี่ในต่างประเทศครับ ไม่ว่าเราครับ จะมีใบ license ครับขับอินเตอร์ก็ตามครับ หรือว่าใบขับขี่ครับที่สามารถขับในประเทศนั้นได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำประกันนะครับ ในประเทศไทยของเราแล้วครับ เกิดเหตุขึ้นมา เขาไม่คุ้มครองครับ แม้ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่งก็ตามครับ เพราะเขาถือว่า เราครับ ขับเกินราชอาณาจักรไทยครับ ถ้าเกิดว่าขับไปต่างประเทศแบบนี้ครับ ก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองครับ ถ้าเกิดเกิดเหตุครับ บางทีครับ ที่ผมมาชี้แจงไปครับ ท่านก็อาจจะสับสนครับกับประกันเดินทางครับ ก็เลยทำให้เข้าใจผิดครับว่ารถนะครับจะได้คุ้มครองด้วยครับ ซึ่งสรุปได้ว่าครับรถไม่ได้ความคุ้มครองครับผม ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยก็พิมพ์ Mahahengภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ